สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel KGTH ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงสปอยโหดวงเล็บตรงไหน Railgun T อี พี ที่สี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันเลย เปิดมานะคะที่รถของมิสกิค่ะ โชคร้ายทำให้รถที่มิสกินั่งติดอยู่บนถนน มิสกิไม่มีทางเลือกจึงเปิดใช้งานเอ็กเทเรีย ก็ประมาณว่า boost ของพลังมิสกินั่นแหละ แล้วก็เปิดทาง รถนี่หลบเป็นทางยาวสุดๆเลย เป็นกิโลเลยนะเนี่ย ยาวสุดๆ แล้วในหัวของมิสกิก็นึกถึงเรื่องในอดีตขึ้นมา เรื่องที่มิสกิเข้าร่วมการวิจัย แล้วก็ถูกพาไปหามิสกะร่างโคลนรุ่นแรก หรือก็คือดอลลี่ ซึ่งมิสกิเนี่ยก็มีหน้าที่ไปเปลี่ยนความทรงจำของดอลลี่เรื่องน้องม่วงเพื่อนของดอลลี่ให้ตนเองเป็นตนแทน โดยดอลลี่เนี่ยเรียกมิสกิว่ามี่จัง แต่ว่าดอลลี่ก็รู้ว่ามิสกินั้นอะไม่ใช่มี่จัง หรือก็คือไม่ใช่น้องม่วงนั่นแหละนะ แต่ว่าก็มีความสุขที่เล่นกับมิสกิ ตอนก่อนดอลลี่จะจากไป ดอลลี่ก็ได้ถามชื่อและกล่าวขอบคุณมิสกิเป็นครั้งสุดท้าย มิสกิไม่พอใจจึงไปตามสืบ และควบคุมนักวิจัยทั้งหมดในศูนย์วิจัยและล้มศูนย์วิจัยนั้นทิ้ง ทางด้านพ่อหนุ่มหัวเม่นที่เอาเครื่องรางมาคืนซาเตนก็หาซาเตนไม่เจอ ส่วนมิสกินั้นน่ะก็พามิสกะมาที่ฐาน แล้วก็พบเอ็กเทเรียที่สร้างมาจากสมองส่วนหน้าของมิสกิ ระหว่างที่จะพามิสกะไปหาน้องสาว เบคก็โทรมาแล้วก็แจ้งว่าตัวเองอ่ะอยู่บนดาดฟ้า แต่โดนตาลุงแถวบ้านควบคุมจนทำให้ขยับไม่ได้ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยซึ่งเหมือนตาแถวบ้านเนี่ยก็จะมาเพื่อขโมยเอ็กเทเรียใช้ มิสกะจึงรีบขึ้นไปที่ดาดฟ้าเพื่อหยุดตาแถวบ้าน แต่แล้วคุณตาแถวบ้านก็หยิบวัตถุที่คล้ายๆ laser pointer มาใส่ไวรัสเข้าไปในมิสกะ network ทำให้ร่างโคลนของมิสกะล้มลงไป แล้วก็ไม่ใช่แค่มิสกะคนเดียวด้วย แต่ล้มลงไปทั้งหมดทุกส่วนวิจัยรวมถึงมิสกะคนน้องตัวเล็กที่สุดลาดออเดอร์ ส่วนซาเตนที่เพิ่งออกมาจากโรงงานก็คุยอยู่กับเจชุดวอร์ม โดยที่โทมะมาได้ยินพอดี มิสกะที่เพิ่งมาถึงดาดฟ้าก็กำลังจะปล่อยสายฟ้า แต่ก็โดนไฟฟ้าสีดำแดงพุ่งเข้าใส่จนทำให้พลังของมิสกะเกิดคลั่งขึ้นมา และกำลังพัฒนาเป็นเลเวลหกหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความประสงค์ของพระเจ้า โทมะที่ได้ยินซาเตนกับเจชุดวอร์มคุยกัน ก็วิ่งไปแจม คุโรโกะก็รีบออกไปปฏิบัติการ ส่วนทางด้านของมิสกะก็โดนน้องม่วงปั่นหัวอยู่ และน้องม่วงก็หลอกล่อให้มิสกะปล่อยสายฟ้าไปสู่ศูนย์กลางแห่งเมืองแห่งการศึกษาไฟฟ้าที่มิสกะปล่อยนั้นแรงมากๆ แต่ก็ยังไม่พอที่จะทำลายตึกหรือสร้างรอยขีดข่วนด้วยซ้ำ น้องผึ้งจึงใช้พลังควบคุมไม่ให้ anti-skill ออกมาปฏิบัติการ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนตายประกอบฉากซะเอง แล้วบังเอิญไปเห็นพ่อหนุ่มหัวเม่น จึงใช้พลังจิตเพื่อคุยกับหัวเม่น และบอกให้หัวเม่นลองจับตัวมิสกะดู ส่วนตัวน้องผึ้งก็ไปหาเบ ขณะที่สั่งเบก็โดนลอบโจมตีมาจากน้องม่วง แต่ก็โชคดีที่คุโรโกะมาทันเวลาและช่วยมิสกิไว้ คุโรโกะจึง teleport เบและร่างโคลนไปในที่ปลอดภัย มิสกิจึงสั่งให้คุโรโกะ teleport ตนไปในตึก แล้วส่งความทรงจำเข้าสมองของคุโรโกะโดยตรง เนื่องจากขี้เกียจพูด ส่วนพ่อหนุ่มไซตามะที่เห็นไฟฟ้าผ่าจากพื้น ก็เลยเข้าไปดู ตัดมาที่โทมะที่พยายามจับตัวมิสกะ แล้วก็โดนเหล็กขนาดใหญ่ทุ่มใส่ แต่ไซตามะก็ไม่ช่วยไว้ แล้วทั้งสองก็สนใจในพลังของอีกฝ่าย จึงถามชื่อกัน และร่วมมือกันต่อสู้กับมิสกะ มาที่พวกคุรุโกะที่กำลังตามหาน้องม่วงอยู่ ทันใดนั้นร่างเหล็กไหลก็ลอบโจมตีใส่คุรุโกะ แต่คุรุโกะหลบได้ และตั้งท่าเตรียมจะสู้ด้วยความรู้สึกที่มีต่อมิสกะ ส่วนโทมะกับไซตามะมีผมก็ตั้งท่าเตรียมเข้าไปบวกพร้อมกัน โดยหนุ่มไซตามะเนี่ยก็ต่อยหมัดเปิดทางไปหนึ่งที แล้วขว้างโทมะใส่มิสกะ โทมะที่จับมิสกะได้ก็สลายพลังไปได้แค่ส่วนหนึ่ง แต่ไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงร่างของมิสกะได้ โทมะที่ลอยจะตกพื้นก็โดนพ่อหนุ่มไซตามะรับไว้และอุ้มท่าเจ้าสาว ตาแถวบ้านก็กำลังเดินอยู่ในฐานของมิสกิ ซึ่งมิสกิก็พยายามทำอะไรสักอย่างอยู่ ตัดมาที่คุโรโกะที่กำลังโบ๊ะบ้ากับเหล็กไหลของน้องม่วงอยู่ คุโรโกะก็จับจุดอ่อนได้จึง teleport ตะปูเข้าไปในกล้องของน้องม่วง และก็โยนลูกบอลคลื่นเสียงใส่ทำให้น้องม่วงไม่รู้ตำแหน่ง จากนั้นก็ออกตามหาน้องม่วง ส่วนด้านมิสกินั้นกำลังสู้รบปรบมือกับตาแถวบ้าน โดยการที่เปิดกับดักต่างๆให้ทำงาน แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะตาแก่ใช้ multi-skill ได้ ถ้าใครได้ดู Railgun ภาคหนึ่งนะคะ ตอนที่ สิบเอ็ด จะแสดงให้เห็นว่ามีการใช้ Level Upper ในการควบคุมพลังจิตหลายๆชนิดได้ในเวลาเดียวกันนะคะ จัดได้ว่าโกงมากๆเลย ซึ่งตาแก่เนี่ยจะต้องใช้ Exteria ไปที่ boost เต็มความสามารถแล้วนะคะ ถึงจะสามารถควบคุมมิสกาเลเวลหกได้ ว่าแล้วก็ผ่านกับดักรัวๆ แล้วก็เปิดรูยิงน้ำแข็งใส่น้องผึ้ง และพยายามจะทำให้น้องผึ้งขาดอากาศ แต่จู่ๆก็เผลอจิตหลุดไปตื่นเต้นเรื่องพ่อหนุ่มไซตามะกับพ่อหนุ่มโทมะที่สู้กับมิสกะอยู่ซะงั้น มิสกิเห็นอย่างนี้ก็หนีสิครับรออะไร พวกโคโรโกะที่กำลังตามหาน้องม่วงผ่านทางกล้องวงจรปิด ก็พบว่าร่างเหล็กไหลของน้องม่วงกำลังตรงมาที่โคโรโกะ โคโรโกะจึงปาบอลคลื่นเสียงใส่แล้วก็หนีขึ้นมา แต่ก็โดนเหล็กไหลพุ่งมาทิ่ม จึงรีบ teleport ขึ้นมาทำแผล แล้วก็บ่นว่าแผลข้างก่อนยังไม่หายแผลใหม่มาแล้วโอ้โห แล้วก็คาดคะเนว่าการที่น้องม่วงโจมตีใส่ตนได้เพราะน้องม่วงอยู่ในตึกที่สูงกว่า แล้วก็มองโคโรโกะอยู่ว่ากำลัง teleport ขึ้นไป จึงจะ teleport ขึ้นไปตรวจดู ส่วนมิสกิก็ทำท่าทีเหมือนจะมามอบให้ตาแถวบ้าน แต่จริงๆแล้ววางกับดักไว้ จึงพูดทวงเวลาและเปิดพื้นให้คุณตาตกลงไป แต่คุณตาแกมีแอโรเจ็ตก็เลยขึ้นมาได้แบบชิวๆ มิสกิก็หนีสิครับรออะไร ส่วนตาแถวบ้านก็ตามมาติดๆ สร้างโลแล้วก็ยิงมิสกิ มิสกิจึงสั่งให้ประตูตัดแขนตา แต่ว่าตาแก่ไม่เป็นอะไร เพราะอวัยวะที่เราเห็นอยู่นั้นอะเป็นอวัยวะเทียม จากนั้นก็ทำให้มิสกิขาดอากาศ และดึงความทรงจำและรหัสออกมาจากหัวของน้องผึ้ง แล้วก็จบตอนที่ สิบสอง มาอย่างรวดเร็ว สำหรับตอนต่อไปจะต้องยาวแน่ๆ เพราะว่าเป็นตอนที่ค่อนข้างมันเลยทีเดียวเชียว จะเป็นยังไงต่อไปนั้นโปรดติดตามได้ที่ช่อง KGTH ค่ะ
夢も見ない。限界など知らない。この力が光散らすその先に遥かな想いを。